คนฟังเอ๋ย องค์พุทโธได้ตรัสไว้พระยิ่งใหญ่ในโลกา คือบิดรมารดาพระผู้เนาในบ้าน เปรียบปานพรหมสี่หน้าหาแนวมาเทียบใส่บ่มีแล้ว พระผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่ลืม มองเห็นภาพยังปลาบปลื้มบ่ลืมง่ายไหลหลง กราบขมาลงสามที ไหว้ก่อนนอนทุกคืนค่ำ ขอให้นำคำนี้ไปถึงหูพ่อและแม่ แม่นว่าไปอยู่ไสอยู่ใต้ฟ้าแล แลอยู่แจกำไฟใด หรือว่าทุกข์ยากให้ ให้หำระกำอุก ตกระกำทน ทุกข์ลูกบ่มองเห็นได้ ค่ำแลงมา นั่งไปซาน้องคำให้น้ำตาไหล มาคึดฮอดพ่อแม่ดีหนอ เหลียวเบิ่งของเบิ่งแห เหลียวเบิ่งแพ แม่ตำไว้หัวใจเศร้าอยู่บ่เซา แต่ก่อนหนอ ค่ำแลงมา โฮมพาเข้าเว้านำกันมันสุขยิ่ง ลูกชายหญิงพ่อแม่ฮักท่อฟ้าเสมอด้ามเกิ่งกัน แม่ตำหูพ่อนั้นฝันบ่เคยหวั่นแนวใด ไปท่งนาหาปูหอย พ่อแม่คอยถนอมเลี้ยง เสียงไก่ขันตื่นแต่เช้า หาแนวทำทุกเช้าค่ำ จำอดีตพ่อแม่ได้อาลัยแท้อยู่บ่เซา พ่อแม่เลี้ยงลูกเต้างานหนักเบาบ่เคยจ่ม เฮ็ดหน้าซื่นอกตรม ขมอยู่ในใส่นอกไว้ ให้เฮาได้อุ่นใจ พี่น้องเอ๋ย คนฟังเอ๋ย พระคุณใดบ่เทียบได้ในขงเขตจักรวาล คือบิดามารดา คุณบิดามารดา มีค่าสูงเพียงฟ้า พ่อแม่ตายหายหน้าทุกเวลาอาลัยห่วง แม่นเฮือนซานกว้างต่อกว้าง บ่มีหม่องสินั่งนอน สาธุเด้อ สาธุเด้อ สาธุถ่อน ยามนอนนั้นขอให้ฝันเห็นหน้าพ่อแม่มาให้ลูกเบิ่ง คุยกับลูกอยู่เหิงเหิง คือแต่ตอนก่อนกี้มีสุขล้นมากขนา ยามวันพระลูกไปนั่งอยู่ข้างหน้า จุดเทียนธูปบูชา กราบขมาวันทานบธาตุอัฐิบรรจุไว้ คิดไปมาได้แต่ให้แสนเสียใจ เอ้ยบ่เคยได้แลลิงลำ อยู่ไปตามเวรกรรมบ่เฮ็ดนำพ่อแม่เว้าใจมันเศร้าบ่หังหาย บาดเพิ่นตายไปแล้วจังโอเอาคณิงหายามเพิ่นมีชีวิตบ่คิดทวนหวนนูกตัญญูบูชาท่านทดแทนคุณเกื้อหนุนซอยยามเพิ่นมอละมิงม้อยจังหวนนูคาคุณลูกทำบุญส่งไปให้วันใดๆประเพณีในท้องถิ่นบุญเข้าประดับดินบุญเข้าสากหมู่นี่บ่มีเว้นได้แต่งทานมีงานบุญในหมู่บ้านลูกไปห่วมบ่เคยหยุดปรารถนาสูงสุดอุทิศบุญไปถึงเจ้าเฮ็ดตามคองของคนเฒ่าเดินตามคองหีดเก่าแม่นได้รับบ่ หมู่เจ้าลูกท่านเข้าสิ่งของ อีกอันหนึ่งมือนี้หนอได้ร่วมญาติพี่น้องจัดแต่งแปลงบุญห่วมลงทุนจัดหาอุทิศผลไปถึงเจ้าญาติกามาหุ้มเต้าเอาเงินทองมาโมห่วมเสื้อสาดหมอนผลละมากลากไม้ของใช้กะมากมี ด้วยใจดีมีใจตั้งหวังให้ถึงคุณพ่อแม่แม้นจากไปตั้งแต่หลายปีเดือนเคลื่อนคอยใจละหอยดอกห่วงน้ำในหัวใจคิดอำลำบ่เคยห่างสูญหายหมายทำบุญอุทิศหาส่งผลไปถึงท่าน มาสาดือ มาเอาบุญลูกแบ่งปันมาอมกันกองบักใหญ่พ่อแม่เอ้ยมารับเอาให้ได้ถวายให้พันพระสงฆ์แม่นไปเน่าอยู่ส่งเขตดงป่าหิมพานต์ดวงวิญญาณอยู่คนใดจงรีบไว้หวนนูสาธุเด้อให้มีอันได้รับรู้ซอยดูแลให้แม่พอส่งข่าวสารไปติดต่อเชิญเพื่อนมารับตอนกองบุญท่อนก้อนอื่นใด วิญญาณพ่อวิญญาณแม่แม่นอยู่ไกลหรือใกล้ให้มารับเอากองบุญลูกหลานเล่นได้ลงทุนอุทิศบุญไปหาเจ้ามารับเอาในคราวนี้จงสุขีทั้งสองท่านแล้วไปเน่าอยู่วิมานเอาผลทานไปพำพร้อมย่อมือนอ ม แม่นทรงพร ย่อมือน้อม แม่นทรงถึง พ่อแม่เอ๋ย โอ้ยลันเดอ